สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนกลุ่มที่ 13 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Smart City ค่ะ เมืองอัจฉริยะคือ เมืองที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย และชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการและการบริหารจัดการเมืองค่ะ 1. เศรษฐกิจอัจฉริยะ เมืองที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพและความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจ สร้างให้เกิดความเชื่อมโยงและความร่วมมือทางธุรกิจ และประยุกต์ใช้นวัตกรรมในการพัฒนาเพื่อปรับเปลี่ยนธุรกิจ โดยจะผลักดันเมืองเป้าหมายเป็นศูนย์กลางธุรกิจด้านใดด้านหนึ่งบนฐานนวัตกรรม เช่น เมืองเกษตรอัจฉริยะ เมืองท่องเที่ยวอัจฉริยะ เป็นต้น 2. ระบบขนส่งและการสื่อสารอัจฉริยะ เมืองที่มุ่งเน้นการเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชน การเดินทางสะดวกปลอดภัย เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการระบบโลจิสติกส์ และการใช้ยานพาหนะประหยัดพลังงาน 3. พลังงานอัจฉริยะ เมืองที่มุ่งเน้นเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานของเมือง หรือใช้พลังงานทางเลือกเป็นพลังงานสะอาด 4. สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ เมืองที่มุ่งเน้นปรับปรุงคุณภาพและเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการบริหารจัดการ และติดตามเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมและสภาวะแวดล้อมอย่างเป็นระบบ 5. ระบบบริหารภาครัฐอัจฉริยะ เมืองที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบบริการเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐ เช่น Smart Portal เพิ่มช่องทางการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมถึงการเปิดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูล ทำให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้ 6. พลเมืองอัจฉริยะ เมืองที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้บริหารเมือง หรือผู้นำท้องถิ่นที่สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการพัฒนาเมืองสร้างพลเมืองที่มีความรู้และความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้นอกระบบ รวมถึงการส่งเสริมอยู่ร่วมกันด้วยความหลากหลายทางสังคม 7. การดำรงชีวิตอัจฉริยะ เมืองที่มุ่งเน้นการสนับสนุนให้มีระบบบริการที่อำนวยความสะดวกต่อการดำรงชีวิต เช่น บริการด้านสุขภาพ ให้ประชาชนมีสุขภาพและสุขภาวะที่ดี การเพิ่มความปลอดภัยของประชาชนด้วยการเฝ้าระวังภัยจากอาชญากรรม ไปจนถึงการส่งเสริมให้เกิดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการดำรงชีวิตที่เหมาะสม
พระนครศรีอยุธยา พระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลาง และเป็นเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่สำคัญ โดยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดมูลค่าสูงสุดอันดับที่ 3 ของประเทศ และมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เคยมีชื่อในฐานะเป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญ จังหวัดนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีอำเภอเมืองแต่มีเป็นศูนย์อำเภอพระนครศรีอยุธยา การบริหารจัดการต่างๆ ชาวบ้านโดยทั่วไปนิยมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กรุงเก่า หรือเมืองกรุงเก่า ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 75 กิโลเมตร swot จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดแข็ง เป็นเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่สำคัญ มีผลผลิตมวลรวมอันดับ 3 ของประเทศ มีความเป็นมายาวนาน เป็นศูนย์กลางบริหารด้านต่างๆ เป็นจังหวัดที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ จุดอ่อน เสี่ยงเกิดอุทกภัยน้ำท่วม เหมือนปี 54 ระบบการขนส่งยังล้าสมัยอยู่ โอกาส มีเมืองน้อยการค้าขายแลกเปลี่ยนเทคโนโลยี มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านเพิ่มโอกาสด้านการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยว อุปสรรค ระบบการบริหารบ้านเมืองไม่ทันสมัยและมีขั้นตอนมาก นำ Smart City เข้ามาปรับปรุงแก้ไขในด้านต่างๆ ด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว นำเศรษฐกิจอัจฉริยะเข้ามาปรับปรุงเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในระบบเศรษฐกิจและบริหารการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น เมืองอุตสาหกรรมอัจฉริยะ เมืองท่องเที่ยวอัจฉริยะ นำเทคโนโลยีมาใช้ เช่น นำระบบความควบคุมอัตโนมัติมาใช้ในการขนส่ง การท่องเที่ยว หรือ VR ด้านประวัติศาสตร์ นำหุ่นยนต์ AI เข้ามาเป็นสื่อช่วยให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ แก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ด้านอุทกภัยน้ำท่วม นำสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะมาปรับปรุงติดตามเฝ้าระวังสิ่งแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ เช่น การจัดการน้ำ การดูแลสภาพอากาศ การเฝ้าระวังภัยพิบัติ เช่น เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ ด้านระบบการขนส่ง นำระบบขนส่งสื่อสารอัจฉริยะ นำระบบไอทีและการสื่อสารเชื่อมต่อถนน ระบบไฟจราจร ป้ายเตือนไฟอัจฉริยะ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างรถคนถนน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการใช้ข้อมูลหรือการแจ้งเตือน เพื่อให้ได้ความสะดวกปลอดภัยในการเดินทาง เช่น เทคโนโลยีกล้องวงจรปิด ที่ส่งข้อมูลไปให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ด้านการบริหารบ้านเมือง นำระบบบริหารภาครัฐอัจฉริยะ เพิ่มขีดความสามารถขององค์กร เป็นได้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มาช่วยในการบริหารจัดการองค์กร โดยใช้ข้อมูล เช่น ข้อมูลการร้องเรียน ข้อมูลคำขอร้อง ความคิดเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ ช่องทางออนไลน์ ข้อมูลการซื้อขายสินค้า ข้อมูลการผูกพันในองค์กร 1. แพลตฟอร์มการร้องเรียนปัญหาทาง Mobile Application 2. แพลตฟอร์มบริหารประชาชน One Stop 7 3. E-Space 4. อินเทอร์เน็ต